อินทรีเหล็กข่มทุกทาง เยอรมันใส่สุดไม่ยั้งแน่นอนคืนนี้ลักเซมเบิร์กอาจจะเป็นแค่ทางผ่าน ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปคืนนี้ เยอรมันเจ้าบ้านต้อนรับการมาเยือนลักเซมเบิร์กทีมเล็กครับจากยุโรปตะวันตก เกมนี้ครับก็ต้องบอกว่าเยอรมันเจ้าบ้านครับมีโอกาสที่จะโชว์ฟอร์ม โชว์ศักยภาพของทีมใหญ่อีกครั้งหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาก็มีขึ้นมีลงบ้างครับ ภายใต้ขุมกำลังที่เต็มไปด้วยดาวดังจากบุนเดสลีกาและก็ทั่วทั้งยุโรปครับลักเซมเบิร์กทีมเยือนแม้ชื่อชั้นจะเป็นรองทุกมุมเลยครับแต่ผลงาน หลังๆมาก็ต้องบอกว่า ก็น่าชื่นชมครับเพราะพวกเขาเริ่มยกระดับการเล่นต่อกรกับทีมใหญ่ได้ดีขึ้นครับ แม้เกมนี้ครับจะต้องบุกมาเจอกับเกมที่ยากเกมหนึ่งครับในกลุ่มนี้ครับแต่เป้าหมายของพวกเขาคือการสู้ให้สมศักดิ์ศรีและลุ้นสร้างเซอร์ไพรส์ให้ได้ครับเกมนี้เยอรมัน ต้องการ ชัยชนะเพื่อยืนหยัดความแข็งแกร่งและเรียกความมั่นใจก่อนเกมใหญ่ครับนัดต่อไปครับส่วนลักเซมเบิร์กก็ขอมาเก็บประสบการณ์ครับอาจจะ แอบหวังครับมีแต้ม เซอร์ไพรส์จากอินทรีเหล็กคืนนี้ครับ วันนี้ครับก็ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเหมือนเดิมครับ วันนี้คู่ที่เราโฟกัสให้ความสนใจสามดาววันนี้เยอรมันเจอกับลักเซมเบิร์กครับก็ลองดูครับว่าวันนี้สามดาวจะทำงานหรือเปล่าครับ ก่อนอื่นเลยเราก็สรุปผลงานของเมื่อวานครับ คู่แรกของเมื่อวานครับเปิดหัวด้วยตัวสามดาวอย่างฟินแลนด์พบกับลิทัวเนียคู่นี้ให้ต่อฟินแลนด์หนึ่งลูก ฟินแลนด์ครับครึ่งแรกโดนนำก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ครึ่งหลังพวกเขากลับมาได้ครับกลับมานำก่อน สองหนึ่ง ครับตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบห้าครับแต่หลังจากนั้นครับโอ้โหอีกครึ่งชั่วโมงครับ ผู้บอลไม่ยอมยิงกันครับโอ้โหทำให้ฟินแลนด์จบแค่ สองหนึ่ง ต่อฟินแลนด์เจ้าไปครับตัวสามดาวเจ้าไปเมื่อวานครับคู่สองสกอตแลนด์เจอกับกรีซคู่นี้รองสกอตแลนด์สุดท้ายสกอตแลนด์ชนะ สามหนึ่ง ครับคู่นี้กินเต็มครับ คู่ที่สามเบลารุสเจอกับเดนมาร์กคู่นี้ให้อยู่บอลรองอย่างเบลารุสครับโอ้โห เดนมาร์กไปกินอะไรมาครับโอ้โหดุเหลือเกินครับเดนมาร์กบุกมาชนะเบลารุสได้ หกศูนย์ ก็ต้องบอกว่าอยู่บอลรองเสียไปเลยครับคู่นี้ คู่ที่สี่ออสเตรียเจอกับซานมาริโนคู่นี้ให้รองซานมาริโนทีมเยือนห้าลูกครึ่งครับ ออสเตรียเจ้าบ้านครับไม่รู้ว่ากินอะไรมาเหมือนกันครับถล่มไป สิบศูนย์ ครับโอ้โหมันยังมีให้เห็นอีกนะครับบอลระดับนี้ครับโอ้โหถล่มกัน สิบศูนย์ ครับอยู่บอลรองเสียไปเลยครับคู่นี้ คู่ที่ห้าครับคู่สุดท้ายของเมื่อวานสาธารณรัฐเช็กเจอกับโครเอเชียคู่นี้ให้รองเจ้าบ้านครับสุดท้ายเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ รองปอปาคู่นี้กินครึ่งหนึ่งครับเมื่อวานเอากันตามตรงครับไอบอลที่ต่อแพงๆต่อเยอะๆก็ต้องบอกว่าโอ้โหไปถล่มคู่แข่งหมดเลยครับก็ต้องบอกว่า เมื่อวานผลงานสามดาวเจ้าไปครับส่วนตัวอื่นก็ เสียสองกินสองครับก็ถือว่าโอเคครับผลงานของเมื่อวานวันนี้ยังอยู่ ใน รูปแบบของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับก็ลองดูครับว่าวันนี้ผลงานจะ ยังคงดีหรือเปล่าครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ตัวสามดาวตัวทีเด็ดของเราวันนี้ครับเราประเดิมคู่แรกของวันนี้ครับสนุกไม่แพ้กันแน่นอนครับสวีเดนเจอกับสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม บี ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับ สวีเดนเจ้าบ้านนัดล่าสุดไปแพ้ให้ให้กับโคโซโว ศูนย์สอง ครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะสโลวาเนีย สามศูนย์ ครับเจ้าบ้านสวีเดนอันดับสามของกลุ่มครับสองนัดที่ผ่านมามีแค่หนึ่งคะแนนส่วนสวิตเซอร์แลนด์ทีมเยือนครับสองนัดที่ผ่านมาพวกเขามีหกคะแนนเต็มครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดในฟุตบอลโลก เมื่อปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซียครับนัดนั้นเป็นสวีเดนที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป หนึ่งศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมา ราคาเสมอสวีเดนเจ้าบ้านครับราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งสวีเดนก็ต้องบอกตอนนี้เข้าตาจนแล้วครับโอ้โหถ้าวันนี้ไม่มีแต้มเกิดแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นมาแล้วก็บอกเลยครับกลุ่มนี้สวิตได้ไปแน่นอนครับโอ้โหก็ต้องว่าสองนัดที่ผ่านมาก็ผิดหวังจริงครับสำหรับสวีเดนครับทั้งที่ว่าตัวเองก็มีโอ้โหนักเตะเกมรุกระดับต้นๆของยุโรปอยู่ในทีมโอ้โหตั้งมากมายครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาไม่เด็ดขาดจริงๆครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนโคโซโวครับโคโซโวเขาเหลือสิบคนครับก็ยังแพ้เขาอยู่เลยครับก็ต้องบอกว่า ปัญหาหลักๆก็คือเกมรับที่ค่อนข้างจะละหลวมแล้วก็เกมรุกที่ค่อนข้างจะ เหมือนยังไม่ค่อยเข้าล่องเข้ารอยเข้าล็อกของตัวเองสักเท่าไหร่ครับคงต้องปรับกันเยอะครับวันนี้เหนื่อยครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ที่สองนัดที่ผ่านมายิงคู่แข่งไปถึงเจ็ดลูกแล้วไม่เสียประตูสักลูกเลยครับ คือเกมรุกดุดันครับเกมรับก็เหนียวแน่นโอ้โห งานยากจริงๆครับบอกเลยครับเกมนี้สำคัญกับทั้งสองทีมจริงๆสวีเดนถ้าพวกเขาได้สามแต้มโอกาสที่จะกุยทางเข้ารอบ เป็นแชมป์กลุ่มก็ยังมีครับแต่ถ้าวันนี้ปล่อย แต้มให้กับสวิตเซอร์แลนด์ครับแม้จะเป็นหนึ่งแต้มหรือสามแต้ม ผมบอกเลยครับงานยากจริงๆครับงานหินครับที่สวีเดนจะได้ไปบอลโลกครั้งหน้าครับวันนี้มันจำเป็นครับให้สวีเดนครับต้องเน้นผลครับแล้ววันนี้ครับเล่นในบ้านของตัวเองด้วยต้องใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับต่อหน้าแฟนบอลต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองครับต้องไม่แพ้ไว้ก่อนครับ แล้วผมก็มองว่าสวีเดนในบ้านของพวกเขา ค่อนข้างจะโอเคนะ ผลงานการเล่น ถือว่าใช้ได้ครับแล้วคู่นี้มัน เคยเจอมากันสองครั้งครับเป็นสวีเดนที่ทำได้ดีกว่าครับผมมองว่าวันนี้ครับรูปเกมจะสูสีดูดีแน่นอนครับไม่ห่างกันเยอะครับแต่ผมมองว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นจังหวะชี้ ชี้รูปเกมชี้ตัวผลแพ้ชนะของเกมนี้เลยครับผมมองว่าตรงเนี้ยสวีเดนคงจะไปเน้นมาพอสมควรครับเพราะพวกเขามีเกมรุกที่ค่อนข้างจะจัดจ้านนะผมมองว่าพวกเขาในบ้านวันนี้ต้องไม่แพ้แล้วผมก็มั่นใจว่าวันนี้พวกเขาจะไม่แพ้เหมือนกันครับถ้ามาแค่ราคาเสมอผมมองว่าไปอยู่เจ้าบ้านสวีเดนดีกว่ามองว่าพวกเขาน่าจะรีดฟอร์มที่ดีของพวกเขาออกมานัดนี้ได้ครับผมมองว่าสวีเดนจะไม่แพ้ครับมีโอกาสเก็บสามคะแนนด้วยครับสำหรับคู่นี้ถึงแม้สวิตจะโหดแต่ผมมองว่าในบ้านของสวีเดนก็ ไม่ไปสองรองใครครับคู่นี้ไปที่ราคาเสมอสวีเดนครับคู่ที่สองของวันนี้ครับไอซ์แลนด์เจอกับยูเครนคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าเป็นการเจอกันของกลุ่มดีไอซ์แลนด์นัดล่าสุดครับไปแพ้ให้กับฝรั่งเศสฉิวเฉียดครับ หนึ่งสอง ในส่วนของยูเครนนัดล่าสุดเสมอกับอาเซอร์ไบจาน หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านวันนี้ครับไอซ์แลนด์ตอนนี้เป็นอันดับสองของกลุ่มสองนัดที่ผ่านมาสามคะแนนส่วนยูเครนสองนัดมีหนึ่งคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อยูโรครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยูเครนครับที่ชนะไอซ์แลนด์ไปได้ สองหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็น ยูเครนทีมเยือนครับต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งก็ต้องบอกว่าไอซ์แลนด์พวกเขาน่าเสียดายจริงๆครับนัดที่ผ่านมาเล่นดีครับเจอกับฝรั่งเศสแต่โดนทีเด็ดโอ้โหของ เอ็มบัปเป้ไปครับช่วงท้ายเกมทำให้แพ้ไปแบบน่าเสียดายจริงๆครับรูปเกมถือว่าดีเลยครับสู้สู้กับฝรั่งเศสได้ดีเลยครับแล้วพวกเขาครับก็หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะไปจริงๆครับฟุตบอลโลกหนหน้าในครั้งหน้าเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าไม่ได้แชมป์กลุ่มก็ขออันดับสองที่มันดีที่สุดก็ได้ครับ คือแล้วพวกเขาก็มีโอกาสที่จะทำได้ครับเพราะเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยไอซ์แลนด์ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มันใช้ได้เลยครับกินยากครับทีมไหนจะบุกมาสนามแห่งนี้แล้วจะคว้าสามคะแนนคว้าชัยชนะไปต้องบอกเลยครับว่ายากครับแล้วยูเครนเองก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีสักเท่าไหร่ครับอย่างนัดแรกก็แพ้ครับให้กับฝรั่งเศสนัดต่อมาครับนัดล่าสุดเป็นต่ออาเซอร์ไบจานโคตรเยอะครับแต่ทำได้แค่เสมอครับโอ้โหแล้วฟอร์มอย่างนี้จะบุกมาเก็บสามคะแนนที่บ้านของไอซ์แลนด์ได้เลยผมมองว่ายากจริงๆครับผมมองว่าสามคะแนนนะโอกาสที่จะไปฝั่งไหนผมมองไปที่ฝั่งไอซ์แลนด์เจ้าบ้านครับ พวกเขาครับเกมรุกก็ต้องบอกว่ามีประสิทธิภาพครับนักเตะส่วนใหญ่ก็ค้าแข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับส่วนเกมรับก็เหนียวแน่นเสียประตูยากครับกว่าฝรั่งเศสจะเจาะได้นะที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ารอช่วงท้ายเกมเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าอย่างน้อยๆไอซ์แลนด์เป็นรองปอปาวันนี้ในบ้านของตัวเองจะไม่แพ้ครับอย่างน้อยๆกินครึ่งก็ยังดีครับสำหรับคู่นี้มองไอซ์แลนด์เจ้าบ้านไม่แพ้ครับรองไอซ์แลนด์ที่ราคาปอปาครับ คู่ที่สามของวันนี้ครับสนุกไม่แพ้กันครับยักษ์ใหญ่อย่างฝรั่งเศสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาเซอร์ไบจานกลุ่มดีครับคู่นี้อีกคู่หนึ่งตีหนึ่งสี่สิบห้าครับฝรั่งเศสนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะไอซ์แลนด์ไป สองหนึ่ง ในส่วนของอาเซอร์ไบจานนัดล่าสุดเสมอกับยูเครนไป หนึ่งหนึ่ง ตอนนี้ฝรั่งเศสเจ้าบ้านเป็นจ่าฝูงครับสองนัดที่ผ่านมาหกคะแนนเต็มส่วนอาเซอร์ไบจานสองนัดที่ผ่านมามีหนึ่งคะแนนคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้งสองทีมครับที่จะต้องโคจรมาเจอกันราคาวันนี้เปิดมาเป็นฝรั่งเศสต่อสี่ลูกสกอร์สูงต่ำกำแพงอยู่ที่ห้าลูกครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาสูงแบบนี้ก็ไม่แปลกใจไม่เอะใจอะไรครับเพราะอันดับโลกมันค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรครับอันดับโลกห่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบ บสอง อันดับครับฝรั่งเศสอันดับสี่ของโลกอาเซอร์ไบจานอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ของโลกครับฝรั่งเศสก็ต้องว่าใครๆก็ต้องมองว่าพวกเขาเป็นตัวเต็งของกลุ่มนี้ครับที่จะผ่านเข้ารอบไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับก็มองแล้วก็เหนือกว่าจริงๆแล้วฟอร์มฟอร์มสองนัดที่ผ่านมาก็เอาตัวรอดได้ได้ดีครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยก็ยิงเฉือนชนะไอซ์แลนด์ได้ในช่วงท้ายเกมถึงแม้พวกเขาจะเหลือสิบคนครับแต่ก็ต้องบอกว่าชนะได้ตามฟอร์มครับตามเป้าหมายครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเจอกับทีมที่ต้องบอกว่าอ่อนที่สุดในกลุ่มนี้เลยครับพวกเขาครับเกมนี้อาจจะประคองให้ตัวเองชนะครับ คือนัดต่อไปเนี่ยมันเป็นนัดสำคัญครับที่จะต้องไปเยือนไอซ์แลนด์นะผมมองว่าพวกเขาน่าจะโฟกัสไปตรงนั้นมากกว่าครับวันนี้ก็มองยังไงก็ดูดีกว่าอาจจะเห็น การ rotation บางตำแหน่งครับอาจจะไม่ใช้ตัวจริงที่ดีที่สุดสิบเอ็ดตัวจริงลงครับอาจจะให้โอกาสบางคนได้ลงเล่นครับ คือผมมองว่ามันมันเหนือกว่าอยู่แล้วครับไม่มันมันไม่มีทางครับที่ฝรั่งเศสวันนี้จะพลิกล็อกเสมอหรือแพ้ให้กับอาเซอร์ไบจานครับขึ้นอยู่ว่าจะยิงกี่ลูกเท่านั้นเองครับ แล้ว บางคนที่ลงมาเนี่ย คืออาจจะไม่ใช่เป็นตัวหลักครับตัวเลือกแรกของกุนซือของฝรั่งเศสแต่ผมมองว่าไอ้ตัวที่ลงมานะฝีเท้ามันก็ไม่ต่างอะไรกับตัวจริงสักเท่าไหร่แล้วยิ่งเป็นไม่ค่อยได้มีโอกาสแล้วลงได้ลงโอกาสมีโอกาสลงเล่นเนี่ยขออภัยครับมีโอกาสลงเล่นเนี่ยพวกเขาจะโชว์ฟอร์มให้มันดีเพื่อเข้าตากุนซือหรือโค้ชของฝรั่งเศสครับผมมองว่าตรงเนี้ย จะชุดไหนก็ช่างครับจะใช้สำรองลงหรือ ใครหรือบางคนครับอาจจะติดทีมชาตินัดแรก ลงเล่นก็ด้วยซ้ำไปผมมองว่ายังไงมันก็ดีกว่าอาเซอร์ไบจานนะผมมองว่าวันเนี้ยฝรั่งเศสจะสนุกเท้าอยู่ข้างเดียวอาจจะ ถึงขั้นหกเม็ดเจ็ดเม็ดด้วยซ้ำไปครับยิ่งเล่นในบ้านของตัวเองอีกต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองอีกผมมองว่า วันนี้ยังไงก็เกิดการถล่มขึ้นแน่นอนครับผมมองว่าต่อต่อไปเถอะครับผมมองว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะถล่มอยู่ข้างเดียวครับต่อไปเลยครับสี่เม็ดมันจะสูงแค่ไหนก็ต้องต่อมันจะแพงแค่ไหนก็ต้องต่อครับถ้าเม็ดแรกมาไวครับก่อนสักครึ่งชั่วโมงผมมองว่ายังไงก็ไหลยาวๆครับสำหรับคู่นี้มันห่างชั้นกันพอสมควรครับเทียบกันไม่ติดยังไงก็ต้องอยู่ฝรั่งเศสแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ขอต่อฝรั่งเศสที่ราคาสี่ลูกครับ คู่ที่สี่ของวันนี้เบลเยียมเจอกับมาซิโดเนียเหนือคู่นี้โอ้โหต้องบอกว่าสนุกแน่นอนครับเป็นการเจอกันของกลุ่ม J ตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรา เบลเยียมนัดล่าสุดถล่มคาซัคสถาน หกศูนย์ ในส่วนของมาซิโดเนียเหนือนัดล่าสุดถล่มลิกเทนสไตน์ไป ห้าศูนย์ ครับ เบลเยียมเจ้าบ้านตอนนี้อันดับสองของกลุ่มครับสี่นัดที่ผ่านมาสิบคะแนนส่วนมาซิโดเนียเหนือ เซอร์ไพรส์จริงๆครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับห้านัดที่ผ่านมาสิบเอ็ดคะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นเบลเยียมเจ้าบ้านต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกถ้วนๆสามลูกพอดีเป๊ะครับเปิดมาค่อนข้างจะสูงและโหดพอสมควรครับก็เข้าใจได้ครับเพราะอันดับโลกมันค่อนข้างจะห่างกันครับแต่ฟอร์มการเล่นไม่ห่างกันสักเท่าไหร่เจอกันนัดแรกก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับเบลเยียมก็ต้องบอกว่า พวกเขาครับอาจจะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับกับการบุกไปเสมอกับมาซิโดเนียเหนือทั้งที่ว่าใครๆก็มองว่าพวกเขาเบลเยียมเหนือกว่าแต่หลังจากนั้นครับพวกเขาก็เก็บเก้าคะแนนเต็มครับก็ยังไม่แพ้ใครครับในรอบคัดเลือกหนนี้เหมือนกับมาซิโดเนียเหนือเลยครับก็ยังไม่แพ้ใครครับโอ้โหแล้วเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะและก็เสียประตูน้อยจริงๆครับก็ต้องบอกว่ามาซิโดเนียเหนือเซอร์ไพรส์ครับและมีสิทธิ์ที่จะไปบอลโลกด้วยครับอาจจะเป็นแชมป์กลุ่มด้วยซ้ำไปครับถ้าฟอร์มแบบนี้ครับมาถึงตรงนี้พวกเขาไม่กลัวแล้วครับ โอ้โหเสมอกับเบลเสมอกับเบลเยียมครับแล้วก็ไปชนะทีมที่แจกแต้มในกลุ่มนี้แบบควรจะชนะพวกเขาก็ชนะมาได้ครับผมมองครับตอนเนี้ย กลุ่มเนี้ยโคตรสนุกเลยมันจะมีอยู่สามทีมครับอย่าง มาซิโดเนียเหนือเบลเยียมเวลนะครับมันแข่งกันครับเพราะ โอ้โหคะแนนมันห่างกันแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นครับแล้ววันนี้ครับเบลเยียมเล่นในบ้านยังไงก็ต้องการสามคะแนนครับเพื่อตัดแข้งตัดขามาซิโดเนียเหนือแล้วส่งตัวเองขึ้นเป็นจ่าฝูงครับ ผมมองว่า เบลเยียมอ่ะโอเคในบ้านใครๆก็มองว่าเหนือกว่าอยู่แล้วครับเหนือจริงๆครับมันเหนือกว่าจริงๆครับแน่นอนครับยังไงพวกเขาก็จะเป็นฝ่ายครองบอลครองเกมมีโอกาสเข้าทำ เยอะแน่นอนครับแต่มาซิโดเนียเหนือก็ต้องบอกว่าเหนียวแน่นครับเหนียวแน่นสุดๆครับเหนียวแน่นใช้ได้เลยครับเสียประตูยากครับแล้วก็ไม่ล้นลานด้วยครับเวลาโดนนำก่อนครับพวกเขา มักจะตามตีเสมอได้ครับอย่างนัดแรกที่เจอกันคู่นี้ครับโดนนำก่อนครับแต่พวกเขาก็ไม่ ไม่ได้กลัวอะไรพวกเขาก็โอ้โหไล่ตามตีเสมอเบลเยียมได้มาแล้วครับนัดแรกผมมองว่าวันนี้มันต่อแพงเกินไปครับบอล เห็นเห็นเลยครับนัดแรกไม่ได้เล่นเหนือกว่าอะไรเขาครับเบลเยียมแล้วดันมาต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งต้องยิงสามลูกถึงจะกินเต็มผมมองว่ามาซิโดเนียเหนือไม่ใช่หมูเหมือนในอดีตที่ผ่านมาตอนนี้ฟุตบอลของพวกเขาโคตรพัฒนาขึ้นนะผมมองว่ามาซิโดเนียเหนือวันนี้มีสิทธิ์มีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ครับยังไงคู่นี้ผมลองมาซิโดเนียเหนือครับมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่แพ้เกินสามลูกครับคู่นี้รองมาซิโดเนียเหนือที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งครับ คู่สุดท้ายครับคู่ไฮไลท์ของเราครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนครับคู่สามดาววันนี้ครับเยอรมันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลักเซมเบิร์ก ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับของกลุ่ม A ครับเยอรมันนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะไอร์แลนด์เหนือ สามหนึ่ง ส่วน ทีมเยือนอย่างลักเซมเบิร์กครับนัดล่าสุดพวกเขาแพ้ให้กับสโลวีเนีย ศูนย์หนึ่ง ในบ้านของตัวเองเยอรมันตอนนี้เป็นอันดับสามของกลุ่มครับสองนัดที่ผ่านมามีสามคะแนนส่วนลักเซมเบิร์กสองนัดที่ผ่านมาไม่มีสักคะแนนครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเยอรมันครับที่ถล่มลักเซมเบิร์กไป เจ็ดศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเยอรมันเจ้าบ้านต่อสามลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครึ่ง ยังไงก็มองว่าเหนือกว่าครับเยอรมันครับห่างชั้นกันพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ครับอันดับโลกก็ห่างกันพอสมควรครับผมก็ต้องบอกว่ามาตรฐาน เยอรมันสูงกว่าครับแต่ด้วยราคาเปิดมาสามลูกนะโอ้โหจะถึงหรือเปล่าแค่นั้นคือคำตอบจริงๆนะถามว่าสามคะแนนนี้เป็นไงผมก็บอกเลยครับใครๆก็มองว่าเยอรมันอยู่แล้วเพราะตัวผู้เล่นของเยอรมันก็ต้องบอกว่าแต่ละคนมันระดับโลกกันทั้งนั้นครับโอ้โหเกรด A ครับมีเกรด A world class อยู่ตรงนั้นหมดเลยครับไม่รู้จะเลือกใครลงจริงครับแนวรุกไม่ต้องพูดถึงครับคือ โอ้เป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ สุดๆอยู่แล้วครับเยอรมันนะครับแต่หลังๆเนี่ยคู่แข่งเหมือนจะจับทางได้ครับเหมือนการเข้าทำของพวกเขามันจะมากจังหวะไปพอสมควรครับแต่นัดที่ผ่านมาพวกเขาก็แก้ได้ด้วยการ ใช้ลูกฉาบฉวยครับโจมตีไวครับหรือหรือ มีทีเด็ดจากลูกฟรีคิกเนี่ยครับผมมองว่าเยอรมันวันนี้ต้องการจะเรียกขวัญกำลังใจเรียกศรัทธาจากแฟนบอลครับแล้ววันนี้เจอกับทีมที่อยู่อันดับบ๊วยของกลุ่มด้วยครับก็ปล่อยให้อีกสองทีมครับสโลวีเนียกับไอร์แลนด์เหนือที่ที่อยู่อันดับสูงกว่าพวกเขาไปตัดกันแล้ววันนี้พวกเขาต้องยิงให้เยอะๆครับเพื่อลูกได้เสียด้วยครับเพื่อ คะแนนมันอาจจะเท่ากันในนัดท้ายๆมันอาจจะต้องมาวัดตรงนี้ครับผมมองว่าวันนี้เยอรมันจะไล่ บี้ตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายครับผมมองว่าเยอรมันพร้อมจะถล่มลักเซมเบิร์กครับวันนี้ลักเซมเบิร์กวันนี้ผมมองว่าหาทางกลับบ้านไม่เจอแน่นอนครับเยอรมันเหนือกว่าครับแล้วต้องการเรียกศรัทธาจากแฟนบอลต้องการชนะแบบสวยสดงดงามต้องการสกอร์ที่มันสูงและยิงเยอะๆด้วยผมมองว่าเยอรมันจะทำได้ตามเป้าครับเยอรมันในบ้านน่ากลัวครับผมมองว่าแล้วชั่วโมงนี้ ต้องเอาครับด้วยสถานการณ์ที่มันบีบบังคับแบบนี้ผมมองว่าเยอรมันยังไงก็เอาครับมีร้อยผมมองครับพวกเขาจะใส่ร้อยยี่ร้อยสามเลยครับร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ <laughs> ด้วยซ้ำไปครับสำหรับเยอรมันวันนี้ครับสำหรับคู่นี้สามดาวมั่นใจครับต่อเยอรมันสามลูกบอลห่างชั้นกันเยอะครับเรียบร้อยครับสำหรับห้าคู่ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกวันนี้ค่ำคืนนี้ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าครับพร้อมกันทั้งห้าคู่เลยครับมีอะไรกันบ้างครับหนึ่งดาวสามดาววันนี้ครับคู่แรกครับสวีเดนเจอกับสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้ไปที่ราคาเสมอสวีเดนเจ้าบ้านคู่สองไอซ์แลนด์เจอกับยูเครนคู่นี้รองไอซ์แลนด์ปอปาครับคู่สามฝรั่งเศสเจอกับอาเซอร์ไบจานคู่นี้ต่อฝรั่งเศสที่ราคาสี่ลูก คู่ที่สี่เบลเยียมเจอกับมาซิโดเนียเหนือคู่นี้รองมาซิโดเนียเหนือสองลูกควบสองลูกครึ่งคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายครับเยอรมันเจอกับลักเซมเบิร์กคู่นี้ต่อเยอรมันสามลูกตัวหนึ่งดาวครับสามคู่วันนี้ครับรองไอซ์แลนด์ปอปาต่อฝรั่งเศสสี่ลูกรองมาซิโดเนียเหนือสองลูกควบสองลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าสามดาวขออภัยครับไอตัวหนึ่งดาวเนี่ยสามตัวเนี่ยก็บอกว่า บอลชุดบอลสเตปวันนี้มีลุ้นมีลุ้นจริงๆครับผมมองว่า ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้มันมีอะไรเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเหมือนกันครับหลายๆนัดเหมือนกันครับส่วนตัวสามดาวมั่นใจที่สุดยังไงก็ต้องเยอรมันครับต่อสามลูกอย่างที่บอกครับบอลมันคนละชั้นครับผมมั่นใจว่าเยอรมันวันนี้จะไล่ถล่มลักเซมเบิร์กครับตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายครับหรือยกให้เป็นตัวสามดาวครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคำว่าฟุตบอลครับก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ